มีบุคคลอื่นภายนอกเนี่ยเข้ามาอยู่ในบ้านเราเอาบ้านคุณอังคณาก็ได้เอา
เอาบ้านคุณอังคณาอ่ะ
เอาบ้านคุณอังคณา
อ่ะบ้านคุณอังคณาเสร็จเนี่ยปุ๊บเนี่ยก็มีคนต่างด้าวอะนะอ่ะต่างด้าวจากเขมรเลยอ่ะเข้ามาอยู่ในเนี่ยบ้านคุณเลยในรั้วบ้านคุณเลยแล้วคุณอังคณาทำยังไง
ในรั้วบ้านคุณอังคณา ให้อยู่ดีรักสิทธิมนุษยชนไม่เป็นไรค่ะไล่ไม่ได้อย่างเงี้ย
เออ ให้อยู่เออเออเออ
จากกรณีที่กันจอมพลังได้ประกาศเลิกปฏิบัติการรถแห่เลิกฉายหนังในรายการเปิดปากกับภาคภูมิค่ะ ซึ่งวันนั้นมีแขกรับเชิญสองคนมาร่วมรายการคือนายสุนัยผาสุขที่ปรึกษาองค์การ Human Rights Watch ประจำประเทศไทย และนางอังคณานีลภัยจิตสมาชิกวุฒิสภา ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งคู่ได้ออกมาแสดงความกังวลเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่กันจอมพลังนำรถแห่ไปเปิดเสียงเพลงเสียงผีที่บริเวณชายแดนบ้านหนองจานบ้านหนองยะแก้วจังหวัดสระแก้ว เพราะเกรงว่าจะไปเข้าทางเขมร จุดประเด็นนี้ไปร้องนานาชาติ และอาจทำให้ไทยเสียเปรียบ ต่อมากันจอมพลังได้โพสต์เฟซบุ๊กกันจอมพลังช่วยสู้พร้อมแชร์ภาพนางอังคณานีลภัยจิต สมาชิกวุฒิสภาและอดีตกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ พร้อมข้อความระบุว่าพูดกันตรงๆตอนที่ประเทศไทยใช้ เอฟ สิบหก ไปยิงเข้าไปในประเทศกัมพูชาเนี่ย ประเทศเขาเองก็ได้รับความสูญเสียก็ไม่น้อยทีเดียวและกันจอมพลังยังระบุข้อความว่ากัมพูชาไม่มีพลเรือนถูกบึ้มใส่และตุยเลย ไทยกดเป้าหมายทางการทหารล้วนๆ แต่กัมพูชากลับเลือกจะกดบึ้มใส่บ้านประชาชนเซเว่นโรงพยาบาลเราจนมีพลเรือนตุยเป็นจำนวนมาก ท่านพูดแบบนี้คนจะตั้งคำถามได้ว่าท่านพูดเห็นใจทหารเขมรหรือเปล่า แต่กลับกันพลเรือนไทยที่สูญเสียออกมาพูดว่าไม่เคยเห็นนักสิทธิ์มาเรียกร้องช่วยเหลือพวกเขาเลยเมื่อวานท่านยังพูดอยู่เลยไม่ใช่หรือว่าเวลาแบบนี้พลเรือนต้องได้รับการปกป้องเป็นพิเศษไงเอาไปเปรียบกับทหารที่ถูก เอฟ สิบหก นอกจากนี้กันจอมพลังยังโพสต์ข้อความต่อว่าเกาหลีใต้กำลังจะดำเนินเล่นเขมรเรื่องสแกมเมอร์และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ผมคิดว่าไทยควรจับมือกับเกาหลีส่งเป้าหมายแชร์ข้อมูลพวกสแกมเมอร์ต่างๆและอยากให้ร่วมปฏิบัติการด้วยกันครับ ล่าสุดรายการโหนกระแสค่ะได้เชิญกันจอมพลังดร.มัลลิกาไปพูดคุยถึงประเด็นนักสิทธิมนุษยชนที่ออกมาแสดงความคิดเห็นไม่เห็นด้วยต่อการกระทำของกันจอมพลังเรื่องนี้เองทางหนุ่มกรรชัยก็ได้ตั้งคำถามไปยังสวอังคณาว่ากรณีที่เขาทำกันอยู่มันหมายถึงว่ามีคนอื่นที่เป็นบุคคลภายนอกมาอยู่บ้านเราสุดท้ายเรากำลังจะผลักดันเขาออกไปเราจะทำยังไงมันกลายเป็นละเมิดสิทธิ์ของเขาหรือเปล่ากรณีท่านเองก็เหมือนกันถ้ามีบ้านมีคนนอกมาอยู่บ้านท่านได้ใช่ไหมท่านไม่จำเป็นต้องเอาเขาออกไปจากบ้านท่านใช่ไหม
make sense ได้เลยอันนี้ผมเป็นคนโง่ที่ไม่รู้จริงๆผมอยากทราบกรณีถ้าเกิดว่าแบบนี้ที่เขาทำกันอยู่เนี่ยเขากำลังมองกันว่ามีบุคคลอื่นภายนอกเนี่ยเข้ามาอยู่ในบ้านเรา แล้วสุดท้ายถ้าเราจะผลักดันเขาออกไปเนี่ยเราจะทำยังไงผลักดันไปมันกลายเป็นที่ไปละเมิดสิทธิเขาหรือเปล่ากรณีท่านเองเหมือนกันถ้าวันนี้ท่านมีบ้านมีคนนอกไปอยู่ในบ้านท่านได้ใช่ไหมท่านไม่จำเป็นต้องเอาเขาออกไปนอกบ้านท่าน